สายยันสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้อยู่กับเกม Your Friendly Neighbor เพื่อนบ้านที่ friendly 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 ยังไงเราไปดูไตเติลเกมดีกว่านะ เป็นเกมแนว วี เอช เอส อีกแล้วนะจ๊ะ แบบสั้น เกมนี้คุณตัดสินใจที่จะเข้าไปในเพื่อนบ้านของคุณ บ้านของเพื่อนบ้านของคุณ ที่รู้สึกว่าพวกเขาหายตัวไปอย่างปริศนาและอาจจะมีความลับซ่อนอยู่ คุณจึงเอากล้องไปเพื่อที่จะเก็บหลักฐานว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้ เกมนี้มีฉากจบสองจบ เอ้ยฉากฉากจบสองเกม สองจบสองตอน เออ <laughs> โอเค ไป เราไปเริ่มกันดีกว่า ตอนนี้ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที นี่บ้านเราเนาะ โอเค ไป เอ๊ะ กดวิ่งได้ โอเค เป็นหมู่บ้านที่เงียบมาก super quiet not just quiet just silence to Hello นาฬิกาดังมากแม่ <laughs> แล้วเราจะกดถ่ายยังไง ก็คืออันนี้เราเราอันนี้แล้วเนาะ เรากดถ่ายอยู่แล้วเนาะ อุ้ย What the fuck เพนตากอน เอ้ย เพนตาแกรม แพะอีกแล้ว อะไรอะไรก็แพะ แพะโดนตลอดเลย ไปดู เดี๋ยวขอเคลียร์ชั้นล่างก่อนดีกว่า ว่ามันมีอะไร ดูสิ มีอะไรไหมจ๊ะ มีอะไรไหมเอ่ย ไม่มีหรอ โอเค น้ำล่ะ แล้ว แล้ว ไม่มี มีรอยกระจกแตก เป็นรอยเลือดที่ พี เอ็น จี ชิบหายเลย <laughs> อุ้ยตกใจ <laughs> ดีเลย์ไปเหรอ <laughs> เออโอเค มาอีกไหมมาอีกรอบไหม โอ้โหขยะเต็มเลย ขยะเยอะมาก นะนะในนี้มีไหมไม่มีอะไรนะ โอเค รอบๆนอกบ้านไม่มีอะไรงั้นก็น่าจะมีแต่พวกในบ้านนั่นแหละ ตุรุตุตุตุรุตุตุตุรุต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 ุเกมนี้วิ่งไวดีเว้ย โอเคคิดว่าชั้นหนึ่งน่าจะครบแล้วนะ ตอนนี้ก็มีชั้นสองกับชั้นใต้ดิน ไปชั้นสองกันดีกว่า ดินไม่อยากไป ว้าว อะไรวะ อะไร คือห้ามให้มันแตะตัวเราปะแล้วเราก็ เออสู้ด้วยกล้อง what the fuck กูดู อืม ดูเหมือนจะมีคนเล่นมนต์ดำนะครับท่านผู้ชม มีคนใช้มนต์ดำอ่ะ มีไหมมีอะไรไหมเพราะบ้านแล้วไม่มีเนาะ มนต์ดำมนต์ดำ ถ้าใช้มนต์ดำเราก็ต้องสู้ด้วยอะไรดีล่ะ หยิบสิลูก หยิบไม่ได้เหรอ เฮ้ยมันอ่านไม่ออกว่ามันคืออะไรอ่ะ โอเคชั้นสองไม่มีอะไรแล้วเนาะ ครบทุกห้องแล้วน่าจะเหลือแค่ชั้นใต้ดินอย่างเดียว อุ้ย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  What อะไรวะ ชั้นใต้ดินชั้นใต้ดิน ทางไหนวะลืมหนึ่งนะลง เนี่ย ว่าปะปะปะดาปะแพะ ต่อไปก็ออกไปออกไปจากบ้านออกไปจากบ้านไอเฮียบ้านอยู่ทางไหน ไอเฮียน่ากลัวอ้าวหาย
Bruh.
อีกฉากหนึ่งก็คืออาจจะเป็นก็คือเก็บหลักฐานครบแล้วโดนฆ่าตายใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน
ฉันมาทำอะไรที่นี่ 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 ฉันมาทำอะไรที่นี่
ทำไปทำเหี้ยอะไร
หมดคำจะพูดวะ <laughs> แม่งไม่อธิบายอะไรเนื้อเรื่องกูเลย ว่าทำไมเพื่อนบ้านมันทำวูดูทำทำไมทำไปเพราะอะไรไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย โอ้ปวดหัวเลย